สวัสดีครับวันนี้อ่าเราจะมาทำคอนเทนต์แกะพระสมเด็จมูลค่าเป็นล้านนะครับ วันนี้ผมซื้อพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับอาองค์นี้นะถ้าไม่มีหักนะครับเล่นหากันอยู่ประมาณห้าล้านเป็นอย่างต่ำนะครับอ่าแต่อันนี้ผมดูว่ามีรอยหักแล้วสองท่อนนะครับเพราะว่าผมเปิดด้านหลังแล้ว ผมแกะด้านหลังออกมาแล้วนะครับด้านหลังนี่เป็นเลี่ยมโบราณ เป็นเลี่ยมปิดหลังแบบนี้นะครับอ่าตอนนี้ก็กำลังแกะ กำลังค่อยๆแกะเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าโคตรเสียวอ่ะเสียวมากนะครับเสียวมากโอ้โหนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่นะอ่า องค์เนี้ยเท่าที่เห็นเนี่ยนะมีรอยหักสองท่อนนะครับมีรอยหักสองแผลนะถ้าไม่หักเลยอยู่ประมาณห้าล้านนะครับแต่ถ้าหักก็อยู่ประมาณล้านหนึ่งบวกลบนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแกะออกมาแล้วด้านหน้าจะเป็นแบบไหนเพราะอันเนี้ยเห็นแต่ด้านหลังด้านหน้ายังยังยังแกะไม่ยังแกะไม่เสร็จนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน มาก็ค่อยๆเซาะลงไปนะเพราะว่าสมเด็จสมัยโบราณเนี่ยนะครับเขาค่อนข้างที่จะเลี่ยมคนโบราณเขาเลี่ยมไม่ระวังนะครับ คนโบราณนะเขาเลี่ยมไม่ระวังเพราะว่า สมัยโบราณเขาไม่ได้คิดอะไรมากเขาก็แค่เลี่ยมแบบเลี่ยมใส่ไม่ได้กันน้ำไม่ได้อะไรมากมายนะครับนะเขาก็เลี่ยมแบบเนี้ยเห็นปะเขาเลี่ยมแบบเนี้ย ดูดิ องค์นี้เหรอถ้าไม่กระเทาะเหรอผมบอกให้ ห้าล้านยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับอ่า นะทีนี้มันเป็นรอยหักท่อนหนึ่งทีเนี้ยเราเราต้องมาค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆแซะค่อยๆแซะออกนะครับ เขาอุดเทียนเอาไว้นะเขาอุดอุดเทียนเอาไว้ เนี่ยเห็นไหม อ่าอุดเทียนเอาไว้นะครับ โคตรเสียวเลยนะ คือ ต้องแกะออกมาให้ได้สภาพ สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ต้องแกะออกมาให้ได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะพิมพ์เส้นด้ายนะครับนะ จัดอยู่ในเบญจภาคีของพระสมเด็จเลยนะครับ วัดระฆังบางขุนพรหม เกศชโยนะครับนะ สวยๆห้าล้านสิบล้านขึ้นนะครับ ต้องค่อยๆแซะค่อยๆแซะ เขาเลี่ยมอัดเทียนเอาไว้ไง เขาเลี่ยมอัดเทียนเอาไว้ เนี่ยต้องค่อยๆเซาะเทียนค่อยๆดันค่อยๆดันออก เพราะสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยจะเป็นพระที่บางมากคือแกะต้องห้ามแตกเลยนะครับแต่ตอนนี้เขาทำเขาทำหล่นแล้วมันหักสามเอ่อหนึ่งท่อนสองท่อนสามท่อนหักประมาณสามแผลถึงสี่แผลไม่แน่ใจผมจะมาแกะดูเพิ่มเติมนะครับถ้าข้างหน้าแกะออกมาแล้วสวยคือชนะเลยนะครับไปดูกัน ห้ามหัก ห้ามหักเพิ่มอ่ะ หักถึงจะหักแล้วก็ห้ามหักเพิ่มอ่ะต้องค่อยๆแกะแบบว่า ต้องปานีตอ่ะต้องแบบค่อยๆจริงๆอ่ะ ถ้าหักเพิ่มนี่ราคาตกอ่ะนะ หักทีนึงหายไปประมาณสามแสนนะผมบอกให้เลยนะ ท่อนถ้าหักแผลหนึ่งก็หายจากจากห้าล้านก็เหลืออยู่ล้านกว่าถ้าหักแผลหนึ่งนะเหลืออยู่ล้านกว่าถ้าหักสองแผลก็ต้องเหลืออยู่ประมาณเก้าแสนนะ <laughs> คือห้ามหักกันนะครับนะหักสองท่อนได้สามท่อนได้สี่ท่อนยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าหักเยอะนี่เรียบร้อยเลยนะ นะต้องหักแบบว่าไม่เยอะมากนะครับต้องค่อยๆอ่ะนะ แม่เสียดายเจ้าของว่าทำหล่นนะ ทีเนี้ยผมจะเอาวิธีออกยังไงเนี่ยผมไม่กล้าดันนะไม่กล้าดันออกนะครับ เนี่ยไม่กล้าดันออก เพราะว่าต้องดันออกเนี่ย เนี่ยเราเสียวเหลือเกินกลัวดันปุ๊บแล้วพระมันแตก นะเนี่ยต้องค่อยๆต้องดันดันออกอย่างนี้เลยอะนะครับเนี่ยต้องดันออกเนี่ย ทำยังไงดีวะ
ใจเย็นนะพี่
นะต้องดันอย่างนี้นะต้องง้างออก นะครับเนี่ยต้องง้างออกอย่างนี้ อืมเรียบร้อยออกมา ออกแล้ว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 โอ้ย อือหือ ดูดิครับดูดิครับดูดิครับอือหือ ผงหลุดผงหลุดต้องเก็บผงเอาไว้ เอ้ย ทีนี้แหละปัญหานะอ่ะเห็นชัดไหม โฟกัสเลยนะครับนี่ แกะออกมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นแบบนี้นะ ตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับนี่ นะบางคุณพรมพิมพ์เส้นได้นะครับ องค์นี้ถ้าไม่มีรอยหักเลยก็น่าจะอยู่ประมาณห้าล้านนะครับ ถ้าไม่มีรอยหักเลยอยู่ประมาณห้าล้านนะครับถ้าหักก็อยู่ประมาณ หลายๆแสนถึงล้านกว่าบาทนะครับ แล้วแต่สภาพอ่ะนี่ เห็นไหม
เห็นพี่
ชัดไหม
ครับพี่
ชัดใช่ไหม อ่านี่นะ
โอเค
เห็นไหมมาดูด้านหลังนะ
เห็น
นะครับตอนนี้น่าจะหักประมาณ สามถึงสี่ ท่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลองแกะออกมาดูนะว่า แต่สมเด็จเนี่ยนะถึงต่อให้หักยังไงก็มีมูลค่านะครับเพราะว่า ถ้าไม่หักก็เล่นหากัน เป็นหลายๆล้านนะครับสมเด็จเนี่ยถ้าไม่หักองค์นึงก็หลายๆล้านนะครับแต่ถ้ามีรอยหักก็ต้องว่ากันไปตามสภาพนะครับ หักก็เป็นล้านอยู่ดีนะถึงจะหักก็เป็นล้านอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดฝาหน้าออกแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดออกนะ เราไปดูกันเสียวนะตอนนี้คือไม่ค่อยกล้าแกะเยอะนะครับ อ่ะนะเดี๋ยวผมจะแกะพลาสติกออก อือหือ พลาสติกนี่คือแน่นมากอะ ตอนนี้นะที่สมเด็จยึดอยู่นะคือยึดติดกับเทียนนะครับ คือเขายึดเขายึดติดเขายึดติดอยู่กับเทียนนะครับก็เลย ทำให้พระเนี่ยคงสภาพนะครับ เพราะเทียนเนี่ยเกาะเอาไว้ คือพระเนี่ยคือเทียนเนี่ยเกาะติดอยู่กับพระนะครับก็เลยทำให้ พระไม่กระจายออกมานะครับ <coughs> อืมเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้ว นะครับนี่อ่าจะแกะให้ดูนะ ต้องค่อยๆแซะเทียนออกนะครับ ต้องค่อยๆแซะเทียนออก อือหือ หวาดเสียวนะครับแกะพระหลักล้านนะครับผมนี่ครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับองค์นี้นะ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับอ่าเราแกะให้ดูนี่เห็นไหม เห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมจะหยิบใส่มือให้ดู เดี๋ยวหยิบใส่มือให้ดูนะ อ่ะนี่ นี่ เห็นไหม นะครับอ่า ทีนี้แหละเรามาดูกันว่า <laughs> เราจะทำยังไงต่อไปนะครับผม โอ้ยนะ เหนื่อยเลยนะเหนื่อยเลย นะครับเดี๋ยวเราปัดคราบเทียนคราบอะไรออกมาก่อนนะ คราบอันนี้เป็นคราบผง คราบผงนะเดี๋ยวเก็บขอเก็บผงไว้ก่อน ผงพุทธคุณนะครับผมนะ ผงพุทธคุณแล้วเราจะเอาไว้เวลาไปซ่อม ก็ใช้ผงเดิมนะซ่อมเข้าไปนะครับ เวลาซ่อมเนี่ยเราก็เอาผงเดิมเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เอาผงเดิมใส่เข้าไป ผงอิทธิเจผงปัทมังผงตีนิสิงเหนะครับ เป็นผงศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี มาทีนี้ ทีเนี้ย เรามาดูกันว่า เราจะเอาคราบเทียนออกยังไงทีเนี้ย แต่ไม่อยากจะแกะเลยนะเพราะว่าถ้าแกะแล้วเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยพระเขาจะลุ่ยเห็นไหมครับ เนี่ยคือแกะแล้วมันจะล่อนออกอ่ะ เนี่ย คือตอนนี้พระคงสภาพเพราะว่าเทียนเกาะไว้ด้านข้าง เพราะเทียนช่วยเอาไว้นะครับ ถ้าไม่มีเทียนก็ เป็นเสี้ยวอ่ะ ถ้าไม่มีเทียนก็น่าจะเป็นชิ้นเป็นส่วนเลย นะนี่เห็นไหมผงสมเด็จ ผงสมเด็จ อืม เนื้ออย่างกับฝีผึ้ง สีสีผึ้งเนื้ออย่างกับสีผึ้ง ขอส่องดู หนึ่งท่อนสองท่อน สมเด็จเนี่ยเป็นอะไรที่บางมากนะครับพระสมเด็จเนี่ยบางนิดเดียวนะ บางมากๆเลยนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างจะบางนะแล้วก็เปราะมากนะครับ เนี่ย เปราะบางมาก สมเด็จเนี่ย เป็นพระที่บางนะครับ บางสุดๆไปเลยนะต้องค่อยๆระวังนะครับอ่ะวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมนะฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องอั๋นโอกิ เอฟ ซี นะครับแล้วคลิปหน้าไปเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ